เกียมเดินทางกลับบ้านพ่ออาตี๋เนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแห่งการเดินทางเนาะสิกลับเมือบ้านเมือเฮ็ดงานตรุษจีนเนาะตามประเพณีของพ่อของแม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็กลับบ้านเอาหมาเอาหยังไปนำพี่น้องขนไปจนเบิดเลย กลับมานอนบ้านเนาะพอตื่นเช้ามาก็สิพากันมาตลาด นี่ก็แม่นตลาดเมืองคงเนาะ เมืองคงเซโดน สิเข้ามาเลาะหาซื้อหมากไม้ซื้อดอกไม้เอาไปใส่เครื่องไหว้เนาะ บรรยากาศตลาดอยู่เมืองคงก็สิประมาณนี้พี่น้อง เปิ้นก็เลยถือโอกาสเนาะเก็บคลิปมาฝากพี่น้อง มาเลาะตลาดกับพ่ออาตี๋มื้อนี้ ของก็หลายอย่าง เปิ้นก็สิซื้อพวกดอกไม้ซื้อปลาซื้อซี้นเนาะ เอาไปใส่อั่นโต๊ะไหว้พี่น้องตามประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นประเพณีของทางบ้านผัวเนาะ เพิ่นสิเฮ็ด ตรุษจีนพี่น้อง บัดนี้ก็ย่างมาเลาะเบิ่งไก่ต่อพี่น้องเอ้ยเห็นไก่ต่องามงามเพิ่นก็มาเลาะเบิ่งเนาะ พอมาฮอดเรือนก็พากันมากะเกียม เพิ่นสิเฮ็ดปิ้นหมูขึ้นไหว้เนาะ พวกผู้ชายก็สิพากันมาเฮ็ดหางปิ้นหมูเนาะ นี่ก็แม่นปู่ของเพิ่นเองพี่น้องเฮ็ดช่วยกันมีแต่คนตัวเองเนาะ ยามมีการมีงานนี่พี่น้องเราเห็นหน้ากันครบเบิดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือ อันนี้ก็แม่นย่าของเพิ่น เพิ่นเกียมเป็ดเกียมไก่เนาะ เป็ดไก่นี่ก็แม่นเพิ่นเลี้ยงเองพี่น้อง มีแต่โตตุ้ยๆใหญ่ๆ บันทึกเสียงก็อยู่กับลูกชายเนาะ เสียงก็สิดังๆแหน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เพราะว่าอยู่กับลูกชายเพิ่นเล่นอยู่ทางข้างแม่ ตอนเที่ยงมาแล้วปู่เพิ่นเฮ็ดอันลาบเลือดหมูพี่น้องเพิ่นเอิ้นเปิ้นมาเด้อมาเด้อเพิ่นว่ากินลาบเลือดนางเปิ้นแนมเห็นเปิ้นก็บ่กล้ากินพี่น้องแดงแดง อันนี้ก็แม่น หมูได้เอือบแล้วเนาะพี่น้องคั่วเรียบร้อยแล้วก็สิเอามาเอือบ เอือบก่อนจั่งเอาไปปิ้นพี่น้องมันจั่งนัวเราก็เอาน้ำเอือบไปทาต่างหากเนาะ แต่ว่าก่อนสิเอาไปปิ้นก็หมักไว้ก่อนพี่น้องจักสามสิบนาทีเพื่อให้น้ำหมักมันเข้าไปในตัวหมูเนาะ ปีนี้ใส่หมูตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ทีแรกเพิ่นว่าสิเอางัวนำแต่ว่าอันหาซื้องัวน้อยบ่ได้พี่น้องฟ้าวมาก็เลยบ่ได้เนาะ พอดีหมูนี่มันย่าเพิ่นซื้อไว้แล้วอยู่บ้านเนาะ ก็พากันกะเกียมไว้ทางปู่เพิ่นว่ายัดกระเทียมเข้าไปใส่ในตัวหมูนำเพิ่นว่า มันจั่งหอม อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของเพิ่นเนาะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็สิพากันกลับขึ้นเมือตั้งโต๊ะไหว้พี่น้องลืมบอกพี่น้องเนาะว่าปิ้นหมูนี่แม่นปิ้นอยู่บ้านสวนเนาะ ส่วนโต๊ะไหว้แม่นเอาขึ้นมาไหว้อยู่เทิงเรือน เพราะว่าทางเทิงน่ะมันบ่มีสถานที่พี่น้อง ก็เลยพากันเอาไปปิ้นอยู่บ้านสวนเนาะ เปิ้นเลยบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นปิ้นให้เบิ่งเนาะ มีแต่เพิ่นปิ้นแล้วเพิ่นจั่งได้ยกขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นกับผัวน่ะขึ้นมาตั้งโต๊ะอยู่ทางเทิงเนาะ บรรดาปู่ปู่ย่าเลยแม่นเพิ่นปิ้นอยู่ทางลุ่มหั้นนะพี่น้องเลยบ่ได้ บรรยากาศที่ว่าปิ้นหมูให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของการจัดโต๊ะไหว้ ทางบ้านพี่น้องก็จัดแบบนี้คือกันอยู่บ่เนาะ มีหยังเราก็เอามาใส่สิ่งที่เพิ่นมักกินตอนเพิ่นยังอยู่หั้นแหละพี่น้อง ส่วนนั้นผัวเพิ่นก็เกียมแจกแปะอังแปะเอียพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะแจกตามส่ำแฮงส่ำงบเฮาหั้นแหละพี่น้องก็ถือว่าเป็นเงินเฮงเนาะพี่น้องถึงสิบ่หลวงหลายก็เป็นน้ำเละน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กันเนาะในยามมื้อวันตรุษจีนแบบนี้เฮาก็มีของขวัญให้คนสำคัญแบบอั่งเปาแบบนี้นะพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะ เออน้องชายข่อยได้เท่าไหร่น้องชายข่อย ปาโธ <laughs> ปา
ให้พิเศษแท้
ทางเปาแตกคุณนี่เท่าไดนะ
แจ็คพอตห้าแสน
<laughs> ทางนั้นเนจ้ะดวงไฟดวงมันได้ซองนั่น <laughs> รางวัลที่หนึ่งมีอันเดียว
เฮ้ยไงเจ้าจะได้อีกอ่ะ
ใช้ปู
ช่องมาลุดแล้วอ่ะ
ใช้
น็อตหลุดแล้วเฮาบ่แตกน้ำมูเลย ฮะน็อตน็อตก็หลุดบ่หลุดเลยเฮา
วันที่เก้าเราถือว่าเป็นมื้อตั้งเนาะตั้งของไหว้เราก็สิจูดธูปจนแจ้งพู้นล่ะพี่น้องตอนดึกก็สิมีจูดบั้งพลุเนาะ มื้อนี้จูดบั้งพลุก็เป็นตาหัวแรงอีหลีเด้อพี่น้องพ่ออาตี๋น่ะเพิ่นผูกกันบั้งพลุมันบ่แน่นพี่น้องมันตกดีแต่บ่ปิ้นหน้าเข้าเรือนเนาะเพิ่นผู้ถ่ายคลิปก็ตกใจเพราะว่าเสียงพลุมันแตกดังแรงหั้นนะพี่น้องถ้าเกิดว่ามันปิ้นหัวเข้ามาทางเรือนนี่บ่อยากคิดสภาพเนาะคนผัดนั่งเต็มอยู่ตกใจพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะสิเฮ็ดอิหยังก็ให้เบิ่งคักๆพี่น้องตื่นเช้ามาเลิกไหว้แล้วเราก็พากันเฮ็ดกินกินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้องก่อนเปิ้นสิกลับบ้านก็กินข้าวสามัคคีกับปู่ย่าลูกหลานก่อนเนาะเพราะว่ายามมีงานจึงมาหากันพี่น้องคันบ่ได้มีงานก็บ่ค่อยมาพบหน้ากันเบิดซุคนแบบนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นถือว่ามื้องามยามดีพี่น้องมีโอกาสได้พบพ้อกันเนาะก็สร้างสรรค์เล็กน้อยเนาะก่อนกลับบ้านปีนี้ย่าเปิ้นม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยคลิปเฮาก็สิมีประมาณนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย